เจ้าหน้าที่ก็มีการระดมกำลังล้อมจับพ่อค้ายาเสพติดในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาหลังจากที่สืบทราบนะครับว่ามีการซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านพักก็เลยตัดสินใจบุกพังประตูเข้าจับกุมนะครับหลังจากพยายามเจรจานานกว่า1ชั่วโมงแต่ว่าไม่เป็นผลครับ เจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมบ้านชั้นเดียวในหมู่บ้านสวรรค์บนดอยตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับหลังจากที่สืบทราบว่านายประภานรภาผู้ต้องหาคดียาเสพติดตามหมายจับศาลอาญาเบตงมาหลบซ่อนตัวในบ้านหลังนี้ครับ โดยได้มีการเชิญผู้ใหญ่บ้านและญาติผู้ต้องหาให้เข้ามาเจรจาให้เปิดประตูเป็นเวลานานกว่า1ชั่วโมงแต่ว่าไม่เป็นผลครับ สุดท้ายครับเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจพังประตูบ้านบุกเข้าไปจับกุมนะครับก็พบนายประภาอยู่ในบ้านกับภรรยาครับเจ้าหน้าที่จึงแสดงหมายจับซึ่งนายประภาก็ยอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นบุคคลในภาพตามหมายจับจริงครับ ซึ่งจากการตรวจค้นภายในบ้านก็พบปืนอัดลม1กระบอกนะครับกล้องเล็งสำหรับติดปืน4ชิ้นลำกล้องปืนความยาวขนาด25นิ้วและอุปกรณ์การเสพยาเสพติดอีก1ชุดครับเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับร่วมกับมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งและตั้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนนำตัวนะครับแล้วก็ของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรยะลาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ